มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลในแถบทวีปอเมริกาใต้กันบ้างครับกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์เพลทก็มั่นใจว่าจะพาทีมกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่งครับ มาเทียส อาไมด้าครับกุนซือคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์เพลทในฟุตบอลลีกดิวิชั่น 2 ของอาร์เจนตินาก็ออกมาบอกว่าตัวเองรู้สึกดีใจครับที่ได้เข้ามาคุมบังเหียนทีมลายแถบแดงครับหลังจากที่ลิเวอร์เพลทนั้นช็อกวงการอาร์เจนตินาโดยการตกชั้นลงไปเล่นในดิวิชั่น 2 เป็นครั้งแรกในรอบ 110 ปีครับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรเป็นต้นมา
Estoy contento de poder ser
สำหรับอาไมด้านั้นก็มีประสบการณ์เล่น ให้กับปาร์ม่าและก็ลาซิโอรวมถึงเป็นชุดเดียวกับลิเวอร์เพลทครับ
Creo que yo como jugador estaba sufriendo.
เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งทีมนั้นต้องตกชั้น
Los últimos partidos los jugué con una fisura en la costilla,
โดยอาไมด้าก็บอกว่ารู้สึก
desgarrado el aductor.
ปวดร้าวใจครับเช่นเดียวกับลูกทีม
Cuando uno empieza con todos esos problemas, creo que
ที่เหลือเพราะว่าเขานั้นก็อยู่ในทีมชกตกชั้นที่ผ่านมาแต่ก็มั่นใจ
estaba.
ว่าลิเวอร์เพลทจะใช้เวลาเพียงแค่
Creo que como jugador tampoco no podía dar más.
ฤดูกาลเดียวก็จะกลับขึ้นสู่ลีก สูงสุดของฟุตบอลลีกอาร์เจนตินาได้ใน
Y hoy las ganas que tengo
ที่สุดครับ
dejaron de lado el jugador.